เข้ามาดูเหลี่ยมเทพนะครับหัวล้วนๆนะครับพม่าเดินสายนะครับทีมงานของกะลาเดินสายนะครับฝั่งที่หันหลังไม่ใส่เสื้อไม่ใส่รองเท้านะครับ
เดิน กีฬาพร้อม
<coughs> เจอกับฝั่งโน้นนะครับ ทีมงานนะครับแซกสายสามจากพุทธมณฑลนะครับ หัวล้วนๆใช้หัวอย่างเดียวนะครับ
ถ้าเกิดเหลี่ยมโมชั่นแพ้
มาดูนะครับใครจะหัวคมกว่ากันนะครับ
เล่นทวนสูตรใช่ไหม
แซกสายสามนี่ก็
ถามเลยอย่างไหนเฮ้ย
ถือว่าเล่นหัวได้ดีอีกคนหนึ่งนะครับ
พูดให้กูอธิบายเข้าใจหน่อย
เสิร์ฟหัวรับหัวข้ามหัวอย่างเดียวนะครับ
เขาไม่เข้าใจเลย
ฝั่งเมียนมานี่ก็เป็นตะกร้อมวยซุ่มนะครับ
ไม่มีชิงเสิร์ฟเพราะว่าฝั่งนี้เขาแพ้มาเป็นผูกออปชั่น
ไม่รู้ว่า อ่ะยังคุยกันก็ไม่เข้าใจเอานะครับ
อ่าเป็นผูกออปชั่นอ่า ถ้าเกิดว่ากรณีฝั่งนี้ชนะ
เป็นฝั่งทางแซกได้เสิร์ฟนะครับนำแล้วนะครับหนึ่งต่อศูนย์นะครับ
อ่า กีฬาพร้อม หนึ่งต่อศูนย์
แต้มนะครับหนึ่งต่อศูนย์ แซกเสิร์ฟมานะครับเปิดหัวไหลเข้าไป มุยมงออกนะครับเป็นอีกหนึ่งแต้มนะครับถือว่า control ลูกดีนะครับสำหรับฝั่งเมียนมานะครับแต่ว่าน้ำหนักทิศทางนี้ยังไม่ได้นะครับ
กีฬาพร้อม สองต่อศูนย์
สองต่อศูนย์นะครับแซกขึ้นนำ two zero นะครับเอาละฮะไหลไปหน้านี้จ่อๆไม่เหลือแน่นอนนะครับการหม่งของฝั่งเมียนมาเขานะครับ เป็นเหลี่ยมถนัดเลยนะครับเมียนมาเขาข้ามหัวดีนะครับ
กีฬาพร้อม ศูนย์เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เบรกเบรกเบรก
ให้ขานให้เสียงไมค์ก่อน ให้มันจบก่อน
ฟังฟัง นี่ ฟังให้ฟังกรรมการ
ศูนย์สอง
แต้มนะครับศูนย์ต่อสองนะครับเกมเสิร์ฟของพม่า zero two โอ้โหเสิร์ฟไปไม่ดีพอนะครับแซกสายสามนี่ทันนะครับ
เป็นส่ง สองศูนย์
สองต่อศูนย์นะครับ two zero เสิร์ฟยอดเรียบร้อยดีนะครับขยับไม่ทันสำหรับฝั่งทางเมียนมานะครับ ทางด้านของแซกขยับนำเป็นสามต่อศูนย์แล้วนะครับ
สามศูนย์
แต้มนะครับสามต่อศูนย์ three zero โยงหลังมาเว้ยนะครับออกนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางพม่าได้เสิร์ฟนะครับดูนะฮะจะก่อเกมเสิร์ฟได้ดีขนาดไหนนะครับศูนย์ต่อสาม zero three โยงหลังไปนะครับแซก ลำเลียงมาหน้านิด วิ่งไม่ทันนะครับได้แต้มนะครับ ไล่มาเป็นหนึ่งต่อสามนะครับ ก็ถือว่านะครับ
หนึ่ง
เป็นเหลี่ยมเทพๆนะครับ
สาม
one three นะครับโอ้โหสับจอๆนะครับมงเสียบเลยนะครับ หยอดไม่ดีนะครับ ไป น้ำหนักยัง ไม่ฮุบลงนะครับ
พร้อม
กี่ทีสามบล็อกอ่ะ
สาม
สามบล็อกแต่เสียบได้หมดส่วนได้หมดแต้มนะครับสามต่อหนึ่ง มานะฮะ ลูกนี้เมียนมา ตีเหลี่ยมนะครับเหลี่ยมดีนะครับ ทางด้านแซกนี่พยายามที่จะจ้องลูกหยอดแล้วนะครับแต่ว่า น้ำหนักทิศทางนี่คมจริงๆนะครับ
ต่อสาม
แต้มนะครับหนึ่งต่อสาม one three โยงหลังไปนะครับแซกไหลมาห่างนะครับตียอดมาเอาละครับโอกาสของเมียนมารับหนึ่งสอง สามยอดเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ ไล่มาเป็นสองต่อสามนะครับ
พร้อม สองสาม
แต้มนะครับสองต่อสาม two three แซกเสียบมาเสียบคืนเรียบร้อยดีนะครับได้แต้มนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับฝั่งเมียนมานะครับ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะครับ <laughs> เขาก็เล่นหัวดีนะครับฝั่งนี้
กีฬาพร้อม สามต่อสาม
สามต่อสามนะครับ ตัดหยอดไปนะครับแซกก็ไม่ทันได้แต้มนะครับพลิกนำเป็นสี่ต่อสามนะครับสกอร์นี้รู้สึกว่าจะไหลเร็วเหมือนกันนะครับแป๊บเดียวนะครับ
สี่ต่อสาม
แต้มนะครับสี่ต่อสาม four three นะครับเอาละฮะแซกสายสามมงมาเข้าทางของเมียนมาเดาะเข้าไปจอๆ โอ้โหเรียบร้อยนะครับได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นห้าต่อสามเลยนะครับ มองทิศทางไม่ดีนะครับลองแซก จะมงโยงหลังก็ไม่โยงนะครับจะมงเหลี่ยมก็ไม่เหลี่ยมนะครับทำให้ฝั่งนี้ดักได้นะครับ
กีฬาพร้อม ห้า สาม
แต้มนะครับห้าต่อสาม five three หยอดไปนะครับ แซกครับไหลเข้ามา เรียบร้อยโอ้โห โดนอีกแล้วนะครับสวนไปนะครับขึ้นนำเป็นหกต่อสามเลยนะครับมงไม่ดีพอนะครับน้องแซกนะครับมงมาตรงตัวนะครับเขาก็สวนอย่างเดียวนะครับ
กีฬาพร้อม
ขึ้นนำเป็น
หกต่อสาม
หกต่อสามนะครับ six three หยอดดีด้วยนะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ หนีออกไปเป็นเจ็ดต่อสามนะครับไหลเร็วจริงๆนะครับสำหรับแต้มนะครับ เขาก็เสิร์ฟดีด้วยนะครับจังหวะเกมเสิร์ฟหยอดนะครับ
กีฬาพร้อม เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามนะครับ seven three โยงหลังออกเว้ยนะฮะ ออกไปเลยนะครับ เป็นเกมเสิร์ฟของแซกสายสามบ้างนะครับ
พร้อม สามต่อเจ็ด
สามต่อเจ็ด three seven เอาละครับดักได้ ไหลเข้าไปหน้าเน็ต อีนะครับนี่นะฮะ อืมนะฮะแน่นอนจริงๆนะครับ
พร้อม เจ็ดต่อสาม
เจ็ดต่อสามนะครับเกมเสิร์ฟไปนะครับแซกสวนมา ฝั่งนี้หนึ่งสองสามเรียบร้อยนะครับได้แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นแปดต่อสามหลังจากตามหลังนะครับ
พร้อม
นะฮะ
แปดต่อสาม
แปดต่อสามนะครับ เอกทรีมงไปลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ เป็นทางด้านของแซกสายสามได้เสิร์ฟบ้างนะครับตามหลังห้าแต้มนะครับสามต่อแปด three เอก เสิร์ฟมาดีนะครับได้แต้มนะครับ ไล่มาเป็นสี่ต่อแปดหนึ่งช่วงตัวนะครับ ก็ชิงอยู่ที่เกมเสิร์ฟกันนะครับว่าใครจะเสิร์ฟได้คมกว่ากันนะครับเหลี่ยมนี้นะครับ ฝั่งพม่านี่เขาก็เสิร์ฟดีเหมือนกันนะครับ
กินน้ำเข้าจมูก อ่า สี่ต่อแปด
แต้มนะครับสี่ต่อแปดนะครับแซกเสิร์ฟมาได้อีกหนึ่งแต้มเอาละครับ ผลัดกันขึ้นแต้มนะครับ
เหยียบอยู่เหยียบอยู่
แซกสายสามเริ่มจะออกลูกเสิร์ฟแล้วนะครับ
กีฬาพร้อม ห้าต่อแปด
ห้าต่อแปดนะครับฝ่ายเอกเอาละครับโยงหลังมา เมียนมาลำเลียงไป ตีหยอดนะครับหยอดดีนะครับ
สอง แปดต่อห้า
แปดต่อห้านะครับ ตัดหยอดไปหน้าซ้ายแซกสวนมาเรียบร้อยนะครับก้มไม่ทันนะครับ นี่นะฮะ
กีฬาพร้อม ห้าต่อแปด
แต้มนะครับห้าต่อแปด สามแต้มทันน้องแซกมงมาตรงหัวเอาละฮะโอกาสของฝั่งเมียนมาขยกตัวนิดนึงเรียบร้อยโอ้โหขยกไปไหนนะครับ <laughs> ขยับตัวหลอกตัวเองหรือเปล่านะครับ ได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับแซกสายสามไล่มานะครับเป็นหกต่อแปดนะครับ โยกตัวแต่ว่าโยกแต่ตัวนะครับหัวไม่ไปนะครับ
กีฬาพร้อม หกต่อแปด
หกต่อแปดนะครับแซกเสิร์ฟตัดยอดมาก้มดุดโอ้โหกุดจีนะครับเรียบร้อยนะครับมงทันนะครับฝั่งเมียนมานะครับ
กีฬาพร้อมแปดต่อหก
แปดต่อหกนะครับเสิร์ฟหยอดไปนะครับแซกสวนมาจังหวะเดียวสวนคืนแซกสวนมาพม่าสวนไปเรียบร้อยนะครับจาเดจาเดนะครับลูกลงนะครับได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขึ้นนำเป็นเก้าต่อหกนะครับ
กีฬาพร้อม เก้าต่อหก
เก้าต่อหกนายสิบ เอาละครับตัดหยอดไปแซกหนึ่งสองมงข้ามหลังมาลูกนี้ออกนะครับเวยนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับฝั่งเมียนมานะครับ ขึ้นนำเป็นสิบต่อหกนะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อหก
สิบต่อหกนะครับเกมเสิร์ฟของเมียนมา โอ้โห ลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
เสียงได้เหมือนกัน ดูหัวค่ำพี่ไม่น่ารอดถึงได้ตอนเช้านะ น่าจะได้นอนไปแล้วนะเมื่อคืน
ออกฝ่ามือนึงนู่นแหละ
กีฬาพร้อมหกต่อสิบ
หกต่อสิบนะครับเกมเสิร์ฟของแซก มานะฮะจ่าดีเอาไหลเข้าไป เสียบเรียบร้อยนะฮะใส่ตาข่ายนะครับได้อีกหนึ่งแต้มสำหรับแซกสายสามนะครับ ไล่มาเป็นเจ็ดต่อสิบ สามแต้มทันนะครับ นะฮะผัดกันเสิร์ฟผัดกันได้แต้มนะครับ เอาละครับตอนนี้แซกบอกว่าขอลุ้นหน่อยนะครับ <laughs> ขอตลาดหน้าเสือหน่อยนะครับทางด้านแซกสายสาม เป็น option ที่สองนะครับ option แรกนี่เป็นป๊อกเดียวแซกแพ้พลิกแพ้นะครับนำสิบเอ็ด แปดแล้วก็โดนแซงสิบสองต่อสิบเอ็ดนะครับ
กีฬาพร้อม
เซตนี้จะพลิกแซงเขาคืนได้ไหมนะครับ
ต่อสิบ
เจ็ดต่อสิบนะครับแซกสายสามได้เสิร์ฟ เสิร์ฟมาตรงหัวนะครับ ลำเลียงไป กดจอๆเรียบร้อยนะครับ นะเขามาเตะสองสามเหลี่ยมนี้ หวังผลได้หมดเลยนะครับฝั่งเมียนมาเดินสายนะครับทีมงานของกาลานะครับ
กีฬาพร้อม สิบต่อเจ็ด
สิบต่อเจ็ดนะครับ ไปหลังนะครับแซก โอ้ลำเลียงลูกห่างนะครับมงมาอ้าวขยกตัว จึกเข้าให้เรียบร้อยนะครับขึ้นแท่นนะครับแต้มเดียวเกมสำหรับฝั่งเมียนมานะครับ ขึ้นแทนแล้วนะครับ
นักกีฬาแต้มเดียวเกม
แต้มเดียวเกมนะครับ
สิบเอ็ดต่อเจ็ด
สิบเอ็ดต่อเจ็ดนะครับ อีเลฟเว่น เซเว่น โอ้โหหยอดยังได้นะฮะไปไหนนะหัวกับส่วนเสานะครับ
มึงน็อกถือว่าปรับแพ้เลยนะ
เป็นฝั่งทางแซกสายสามได้เสิร์ฟนะครับ สี่แต้มทันนะครับ
ต่อสิบเอ็ด
เจ็ดต่อสิบเอ็ด เสิร์ฟกดมาลูกนี้เรียบร้อยนะครับลงเส้นนะครับเป็นแต้มนะครับ ขยับมานะครับจาเดนะครับ ไล่มานะครับ
กีฬาพร้อมแปดต่อสิบเอ็ด
แปดต่อสิบเอ็ดนะครับเอก อีเลฟเว่นเหวยนะฮะออกนะครับ แต้มเดียวเกมนะครับ
กีฬาพร้อม สิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับ หยอดไปนะครับแซกรับ เรียบร้อยนะครับยังล็อกอยู่นะครับ
กีฬาพร้อม แปดต่อสิบเอ็ด
แต้มนะครับแปดต่อสิบเอ็ด สามแต้มทันนะครับแซก
เป็นส่ง
หยอดลูกนี้เบาไม่ข้ามนะครับ
อ้าว
เอาละฮะไหว้ครูแล้วนะครับ
เล่นขาด้วย มันเลือดไปนะเลือดไปเลย
<laughs> ลงคาถานะครับฝั่งเมียนมานะครับขอปิดเกมนะครับ ขยับมุมเสิร์ฟนะครับ
ยาแต้มเดียวเกมสิบเอ็ดต่อแปด
สิบเอ็ดต่อแปดนะครับอีเลฟเว่นเอก โยงหลังไปนะครับ
ดี
ลูกนี้ลงโอ้โหเป็นผลจริงๆนะครับโยงหลังไปลูกตะกร้อ เกมนะครับเป็นฝั่งทางเมียนมาเอาชนะแซกสายสามไปได้ด้วยสกอร์นะครับสิบสองต่อ แปดแต้มนะครับ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์นะครับแล้วก็
ขอบคุณนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ
ฝากอีกหนึ่งช่องทางในการรับชมเป็นช่อง YouTube นะครับตะกร้อไฟเตอร์สองแล้วก็ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ
เก็บรวม
กดติดตามไว้เลยนะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับ
รวมแล้วก็อะไรนะแล้วก็มาให้เช็คทีเดียวเลย
เวลาแอดมินไลฟ์สดก็จะได้เข้ามารับชมนะครับ
สองเซต
ขออนุญาตตัดไลฟ์สดไปก่อนนะครับสวัสดีนะครับ